เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นใหม่ๆ ควรจะได้ยา 4 กลุ่มนี้
ก่อนจะเข้าไปชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันในรายการหมอยามาตอบ ในคนไข้ที่เป็นโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท โดยเฉพาะในคนที่เพิ่งเป็นครั้งแรกหรือเพิ่งเริ่มมีอาการ การรักษานั้นก็มีหลากหลายวิธีนะคะ แต่การรักษาที่สามารถทำได้ง่ายและคนไข้ก็ทำเองได้ที่บ้านก็คือการกินยา แต่อย่างไรก็ตามการกินยานั้นก็ควรที่จะกินอย่างถูกวิธีและควรได้รับยาที่จะช่วยให้อาการนั้นดีขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งมีทั้งหมด 4 กลุ่มค่ะ เดี๋ยวมาชมกันค่ะว่ามียาอะไรบ้าง ในคนไข้ที่มีอาการปวดหลัง หรือบางคนอาจจะไม่ได้รู้สึกปวดที่หลังนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าปวดแถวแถวสะโพก แล้วก็มีอาการร้าวลงขา โดยคนที่เพิ่งเป็นนะคะ มักจะมีสาเหตุที่ชัดเจน เช่น ไปก้มยกของหนัก เกิดเสียงลั่นที่เอว แล้วก็รู้สึกปวดชาร้าวลงขา หรือบางคนรู้สึกว่าขาไม่มีแรงเลยทีเดียวนะคะ หรือบางคนอาการอาจจะค่อยๆสะสมมาเรื่อยๆ แล้วก็แสดงออกให้เห็นด้วยอาการปวดสะโพกร้าวลงขา ซึ่งอาการเหล่านี้จริงๆก็มีได้จากหลายสาเหตุนะคะ แต่ที่เป็นกันค่อนข้างเยอะก็คือโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทค่ะ การรักษาโรคนี้นะคะ ก็มีอยู่หลากหลายวิธี แต่ที่เป็นที่นิยมแล้วก็คนไข้สามารถทำได้ง่ายแล้วก็ทำได้เองที่บ้านก็คือการทานยาค่ะ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วคนไข้ก็มักจะได้พวกยาลดอาการปวดใช่ไหมคะ แต่จากผลการทดลองการวิจัยแล้วนะคะ พบว่ามียาทั้งหมด 4 กลุ่มที่คนไข้ควรได้รับไปพร้อมๆกันเมื่อเริ่มมีอาการแสดงของโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทค่ะสำหรับยากลุ่มแรกนะคะ ก็จะเป็นยาที่มักจะใช้ในคนไข้ที่มีอาการปวดข้อปวดกล้ามเนื้อนะคะ นั่นก็คือยาต้านอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ซึ่งยากลุ่มนี้ก็มีให้เลือกหลากหลายตัวเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นไดโคฟีแนกนะคะ หรือว่าไอบูโพรเฟนซึ่งก็มีหลากหลายรูปแบบเลยนะคะ อย่างตัวนี้ก็จะเป็นโกเฟนที่ออกฤทธิ์ค่อนข้างเร็วค่ะ หรือว่าจะเป็นรูปแบบเดิมนะคะ รวมไปถึงในคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับทางเดินอาหารเป็นแผลในกระเพาะหรือเป็นโรคกระเพาะมาก่อนนะ ก็อาจจะใช้เป็นยา NSAID กลุ่มใหม่ ซึ่งมีผลข้างเคียงต่อทางเดินอาหารน้อยลงค่ะ เช่นยาซิลิคอกซิบหรืออิโทริคอกซิบนะคะ ซึ่งยากลุ่มนี้ก็จะช่วยลดอาการอักเสบของหมอนรองกระดูก แล้วก็ช่วยลดอาการอักเสบของกล้ามเนื้อได้ค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะ ยากลุ่มนี้ไม่แนะนำให้ใช้ต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานค่ะ เพราะว่าทำให้ส่งผลต่อร่างกายได้นะคะ เช่นเป็นแผลในทางเดินอาหาร หรือทำให้ไตวายได้นะคะ ดังนั้นควรอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์ หรือถ้าเราซื้อยามากินเองนะ แนะนำว่าไม่ควรทานติดต่อกันเกิน 1-2 สัปดาห์นะคะ ในกรณีที่รักษากับแพทย์อยู่แล้วนะคะ อยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์ อาจจะยืดระยะเวลาออกไปนานกว่านั้นได้ ขึ้นกับกรณีกรณีไปนะคะ สำหรับยากลุ่มที่ 2 ในคนไข้ที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทใหม่ๆนะคะ อีกตัวหนึ่งที่จะช่วยบรรเทาอาการได้ดีนั่นก็คือยาคลายกล้ามเนื้อค่ะ หรือที่เรียกว่า muscle relaxant ยกตัวอย่างชื่อยาเช่น โทเพริโซน เอเพริโซน หรือว่าจะเป็นพวกออเฟนาดีนก็ได้นะคะ หรือยาตัวอื่นที่อยู่ในกลุ่มนี้นะคะ เนื่องจากว่าจากงานวิจัยก็พบว่าในคนที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทใหม่ๆ จะมีการตึงตัวของกล้ามเนื้อ โดยเฉพาะบริเวณที่เส้นประสาทนั้นๆที่โดนรบกวนไปเลี้ยงนะคะทำให้เกิดการตึงตัวผิดปกติของกล้ามเนื้อ การใช้ยาคลายกล้ามเนื้อเหล่านี้ก็จะช่วยลดอาการได้ค่ะ การทานก็สามารถทานร่วมกับยากลุ่มแรกก็คือยากลุ่ม NSAID ได้เลยนะคะ ก็คืออาจจะทานเป็นหลังอาหารเช้าเที่ยงเย็นแบบนี้เป็นต้น แต่ที่ต้องระมัดระวังหน่อยนะคะ ก็คือยาออเฟนาดีน ซึ่งในประเทศไทยจะอยู่ในรูปแบบที่เป็นยาผสมกับยาพารานะคะ ดังนั้นถ้าได้รับยาออเฟนาดีน หรือที่ชื่อการค้าจะเป็นนอร์จีซิกพวกนี้นะคะ ให้ระมัดระวังไว้ว่าในนั้นมียาพาราผสมอยู่แล้วนะคะ ถ้าคนน้ำหนักตัวน้อยๆ ก็ไม่ควรที่จะไปทานยาพาราบวกเข้าไปอีกค่ะสำหรับยากลุ่มที่3นะคะ ก็เป็นยาลดปวดเหมือนกันนะคะ ในกรณีที่ปวดมากๆ ทาน NSAID แล้วไม่ดีขึ้นนะคะ อีกตัวหนึ่งที่จะใช้เพิ่มได้ก็จะเป็นยาทามาดอลนะคะ ซึ่งจะเป็นยากลุ่มใกล้ๆเคียงกันกับมอร์ฟีน ใช้กรณีที่มีอาการปวดมากๆ ทาน NSAID ไปแล้วไม่ดีขึ้น หรือว่าเป็นกลุ่มคนที่ห้ามทานยา NSAID ก็จะใช้ยาตัวนี้แทนได้ค่ะสำหรับกลุ่มยาที่ 4 กลุ่มสุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มที่คนไข้หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทมักจะไม่ค่อยได้นะคะ โดยเฉพาะถ้าสมมติว่าไม่สามารถวินิจฉัยได้ว่าเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทก็อาจจะไม่ได้ยาตัวนี้ค่ะ นั่นก็คือยากลุ่มที่ไปช่วยลดอาการชา หรือที่เรียกว่ายาที่ช่วยลดอาการปวดจากเส้นประสาทค่ะ ยกตัวอย่างเช่นกาบาเพนตินหรือพรีกาบาลินเป็นต้นค่ะ ยากลุ่มนี้จะไปช่วยลดอาการปวดจากความรู้สึกที่ว่าเส้นประสาทมันโดนรบกวนหรือว่าโดนกดทับนะคะ ซึ่งถ้าในคนที่เป็นหมอนรองกระดูกที่มีการทับเส้นประสาทไปแล้ว ถ้าไม่ได้ยากลุ่มนี้ อาการปวดจากเส้นประสาท หรือที่บางทีคนไข้ก็จะรู้สึกว่ามีอาการชาเท้า หนาเท้าเหมือนใส่ถุงเท้า หรือบางคนก็จะรู้สึกเหมือนมีมดไต่หรือว่ารู้สึกเข็มทิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาการเหล่านี้มันก็อาจจะไม่ได้ถูกกำจัดไปค่ะ ดังนั้นจากข้อมูลงานวิจัยจึงแนะนำว่าควรจะได้รับยากลุ่มนี้เข้าไปด้วยค่ะ ส่วนยาอีกตัวหนึ่งนะคะที่ไม่ได้พูดถึงในคลิปนี้นะคะ แต่ก็เป็นยาที่อาจจะเพิ่มเข้ามานะคะ นั่นก็คือยาพาราเซตามอลค่ะ ซึ่งเป็นยาสามัญประจำบ้านของเราอยู่แล้วนะคะ ก็คือสามารถทานร่วมกับยา 4 กลุ่มนี้ได้ แต่อย่างที่บอกค่ะ ต้องระวังในคนไข้ที่ได้รับยานอร์จิสิกนะคะ เนื่องจากว่าจะมียาพาราผสมอยู่ในนั้นอยู่แล้วนะคะ ถ้าน้ำหนักตัวน้อยๆ เช่นน้ำหนักตัวไม่เกิน 50 60 อย่างเงี้ย ถ้าได้รับยาพาราเพิ่มเข้าไปอีก ก็จะทำให้ได้รับยาพาราเซตามอลเกินขนาดค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับยาที่ใช้ในคนที่มีอาการปวดหลังร้าวลงขาหรือปวดสะโพกร้าวลงขาจากหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทที่เพิ่งเป็นใหม่ๆนะคะแนะนำว่าควรจะได้รับยาทั้ง4ตัวนี้ให้ครบถ้วนนะคะเพื่อลดอาการปวดอย่างรวดเร็วและนอกเหนือจากการทานยาแล้วนะคะสิ่งที่สำคัญก็คือการพักการใช้งานการดูแลตัวเองให้ถูกวิธีรวมไปถึงการทำกายภาพบำบัดที่ถูกต้องแล้วก็เหมาะสมจะช่วยทำให้อาการเหล่านี้ดีขึ้นอย่างรวดเร็วและคนไข้ก็จะสามารถกลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้โดยเร็วค่ะเพราะเนื่องจากว่าถ้าหากปล่อยทิ้งไว้นะคะอาการเป็นเรื้อรังแล้วการรักษาก็จะยากขึ้นและยา4กลุ่มที่กล่าวมาอาจจะใช้ไม่ได้ผลก็ได้ค่ะ และสำหรับคนที่มีข้อห้ามข้อควรระวังในการใช้ยา4กลุ่มนี้นะคะแพทย์ที่ดูแลก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมของข้อห้ามข้อควรระวังในแต่ละบุคคลนะคะและในคนที่ใช้ยากินได้น้อยเช่นในคนไข้โรคไตหรือบางคนที่ได้รับยา4กลุ่มนี้ไปแล้วอาการไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่นะคะในปัจจุบันจะมียาใช้ภายนอกตัวหนึ่งนะคะที่จะสามารถช่วยลดอาการปวดของเส้นประสาทได้ค่อนข้างดีไว้มีโอกาสเดี๋ยวจะมาทำคลิปแนะนำค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการหมอยามาตอบจนจบคลิปนะคะ ถ้าท่านใดชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องบัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกใน YouTube เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆตอนใหม่ๆของเรานะคะ และท่านใดที่ต้องการติดตามคอนเทนต์อื่นๆของพวกเราสามารถติดตามได้ที่ทางเพจ Facebook บัณฑิตกายภาพ จะมีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับสุขภาพมาอัปเดตให้ท่านได้ทราบก่อนใครเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด See First ให้ด้วยนะคะรวมไปถึงท่านที่ชอบเล่น TikTok สามารถกดติดตามเราได้แล้วทางบัณฑิตกายภาพใน TikTok นะคะ และท่านใดที่ใช้ LINE สามารถกดเป็นเพื่อนกับเราได้ที่ @บัณฑิตฟิสิโอ ซึ่งก็สามารถติดตามคอนเทนต์ที่เป็นคลิปวิดีโอของพวกเราได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ